สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับแอดอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เดี๋ยวแอดจะมาอัปเดตข้อมูลนะครับ ให้กับเพื่อนๆนะที่ มีปัญหาในเรื่องของการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็เปลี่ยนชื่อ ผู้ใช้ Pi กับชื่อ เค วาย ซี ให้มันตรงกันนะครับเอาก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลกันนะครับ เปิดแอปขึ้นมานะครับ เพราะว่ามีเพื่อนๆหลายท่านนะครับ ที่กังวลนะ กังวลในเรื่องนี้นี่เยอะมากนะครับ แล้วก็มีเพื่อนๆนี่ทำผิดพลาด เยอะมากเหมือนกันนะครับอ่าเปิดแอปขึ้นมานะครับ วันนี้เดี๋ยวแอดจะมาสรุปให้นะว่าเขาแจ้ง ตัว Pi เนี่ยเขาแจ้งมานะครับ ว่ามันมีข้อมูลอะไรบ้างนะ ให้เราไปที่เมนูนี้นะครับ กดเข้าไปเลยนะ กดเข้าไป แล้วมันก็จะเด้งไปที่ Google Chrome นะ อ่า ทีนี้ให้เรามาอ่านนะ ให้เรามาอ่านนะ มันจะมีการอัปเดตนะ ครั้งใหญ่นะครับ เพื่อให้ผู้บุกเบิกเนี่ย อัปเดตได้นะครับ อ่า ทีนี้ให้เราเลื่อนลงมานะ เลื่อนลงมา มาดูข้อ ข้อนี้นะครับ อ่า มาดูข้อนี้นะ ตรงนี้เลยนะครับ อ่า การอัปเดตที่กำลังจะมีขึ้นนะครับ นะการอัปเดตที่กำลังจะมีขึ้นก็คือว่าเขากำลังจะมีขึ้นให้เราในการอัปเดตนะครับ อ่าหนึ่งนะครับ การอนุมัติเบื้องต้นที่ได้รับการปรับปรุงวิธี การใหม่ที่ได้รับการพัฒนาระยะหนึ่งแล้ว และ กำลังอยู่ระหว่างการทดสอบและ ปรับปรุงความสามารถในการปรับขนาดจะถูกนำไปใช้งานในเร็วๆนี้เพื่อสรุปผลการ เค วาย ซี ที่ ได้รับการยอมรับเบื้องต้นมากขึ้นในระดับขนาดใหญ่ซึ่งจะทำให้ มีผู้คนจำนวนมากขึ้นผ่าน เค วาย ซี ได้อย่างสมบูรณ์นะครับ อ่า ข้อนี้หมายถึงอะไร หมายถึงว่าข้อนี้ ใครที่มีสถานะ เค วาย ซี ที่เป็นสีส้มในลักษณะนี้นะครับ เขาจะ อนุมัติให้เราผ่านในอนาคตนะครับ ในอนาคตนะ ใครที่ ขึ้น เค วาย ซี สถานะที่เป็นสถานะอยู่ใน เค วาย ซี การอนุมัติเบื้องต้นนะครับ อ่า เขาจะทำให้เราเนี่ย ผ่านการ เค วาย ซี เนี่ยในอนาคตนะ ในอนาคตเขาจะให้เราผ่าน นะครับ มันถ้ามันผ่านแล้วมันก็จะขึ้นสีเขียวนะครับ อ่า ทีนี้ไปดูใหม่นะครับ มาดูข้อมูลใหม่นะครับ ข้อที่สองนะ ข้อที่สอง เขาเขียนบอกเลยนะ วิธีแก้ไขปัญหาชื่อไม่ตรงกันสำหรับผู้บุกเบิก ที่ชื่อบัญชี Pi และ ชื่อ เค วาย ซี ไม่ตรงกัน แอปพลิเคชันเหล่านี้มักจะถูกปฏิเสธเนื่องจากไม่สามารถพิสูจน์ความเป็นเจ้าของ บัญชีผ่านการยืนยันตัวตนใน เค วาย ซี ได้ รวมถึงบัญชีที่ไม่ปฏิบัติตามข้อกำหนดในการใช้งานชื่อจริงแม้จะมีการแจ้งเตือนที่ชัดเจนหลายครั้งแล้วนะ เขาแจ้งเตือนใน ใน ในตัวของแพลตฟอร์มของเขานั่นแหละหลายครั้งแล้วนะ อ่า และ พลาดช่วงเวลา สองสัปดาห์ ในการอัปเดตบัญชีด้วยชื่อจริง อย่างไรก็ตามจากรายงานของชุมชนแสดงให้เห็นว่า มีความเป็นไปได้ที่ ผู้บุกเบิกที่แท้จริง จะต้องเผชิญกับสถานการณ์นี้เพื่อให้เกิดความสมดุลระหว่างการ ให้ ผู้บุกเบิกที่แท้จริง สามารถแก้ไขปัญหาได้และ ความจำเป็นในการ ป้องกันการละเมิดข้อกำหนดและ นโยบายเช่นการโอนบัญชีการอัปเดตที่กำลังจะมีขึ้นจะให้บัญชีผู้บุกเบิกที่แท้จริงมี ตัวเลือก ดังต่อไปนี้นะครับ อ่า ตัวเลือกนะครับเขาจะมีตัวเลือกให้นะ อ่า ตัวเลือกก็คือ อุทธรณ์เพื่อขอโอกาสในการส่งใบสมัครใหม่อีกครั้ง พร้อมรายละเอียดที่ แก้ไขแล้วนะครับ อ่า แล้วก็ข้อนี้นะครับ อัปเดตชื่อบัญชี Pi ของพวกเขา ให้เป็น ชื่อ เค วาย ซี พร้อมค่าปรับโดยการเสียส่วนหนึ่งของยอดคงเหลือใน มือถือ อ่า เขาจะให้เราเนี่ยเปลี่ยนชื่อ นะครับ เปลี่ยนชื่อผู้ใช้ Pi ของเราอ่ะ กับชื่อ เค วาย ซี ให้มันตรงกัน แต่จะเสียค่าปรับ นะครับ จะเสียค่าปรับนะ ส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งนี่แอดเองก็ไม่รู้นะว่าเขาจะ หัก มากน้อยเท่าไหร่ แต่เขาบอกว่าส่วนหนึ่งนะ ส่วนหนึ่งในในการเสียค่าปรับในการแก้ไขชื่อนะครับ อ่า ทีนี้ เขาสรุปให้แล้วนะ เขาสรุปให้แล้วว่า เราเนี่ย เขาจะให้เราเนี่ยมามาเปลี่ยนชื่อกับเบอร์เบอร์โทรนี้ได้นะ เบอร์โทร ได้นะครับ อ่า ตรงตรงชื่อไม่ตรงกันเนี่ย นะครับ อ่า ปัญหานี้เราเราถ้าเราอยากรู้ปัญหามันลึกๆนะครับ เราเข้ามาอ่านเองได้เลยนะ เข้ามาอ่านเองเองในในแต่ละหัวข้อนี้ได้นะครับ เอ่อ ไม่ไม่ต้องไปแบบว่า ไปดูโพสต์ที่ ทวิตเตอร์ แล้วก็ไปทำตามเขานะครับ อันนั้นอย่าไปทำตามเด็ดขาดนะ เพราะว่ามันจะเป็นเหล่าแฮกเกอร์นะครับ ที่หลอก ให้เราทำตามในแต่ละขั้นตอนนะครับ เพื่อจะ ขโมยนะครับ กุญแจยี่สิบสี่คำหรือวลียี่สิบสี่คำของเรานั่นเอง นะครับ ถ้าเขาได้วลียี่สิบสี่คำเราไปเมื่อไหร่เรียบร้อยนะครับ เหรียญที่เราขุดมาได้ที่อยู่ในกระเป๋านะครับ หมดเลยนะ หมดเลยไม่เหลือนะครับ ทีนี้ วิธีการเก็บนะครับ วิธีการ เก็บกุญแจยี่สิบสี่คำนะครับ ให้ดีที่สุดนะครับ หนึ่งเลยเป็นวิธีพื้นฐานนะ ให้จดใส่ในกระดาษ กระดาษปกแข็งนะครับ กระดาษปกแข็ง แต่วิธีนี้เนี่ยก็ยังเสี่ยงอยู่ ที่มันจะ เอ่อเวลามันผ่านไปเนี่ย มันจะ เกิดการเสื่อมของกระดาษนะครับ เอ่อส่วนตัวแอดแนะนำให้เป็นเอ่อเป็น เป็นแบบแป้นนะครับ แป้น แป้น แป้นอะไรนะ ที่แอดใช้อยู่นะ เป็นตัวเก็บ seed เลย เป็นตัวเก็บ seed เลยนะครับ ตัวนั้นมันจะเป็น แบบ ตัวอังกฤษนะ เป็นตัวอังกฤษแบบ แบบ อะไรแอดพูดไม่ถูกนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแอดจะทำเป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งนะ แล้วก็ถ่ายให้ดูนะว่ามันเป็นมันเป็นรูปร่างหน้าตาเป็นแบบแบบไหนนะ ที่เราสามารถ เอามาเก็บนะ เอามาเก็บตัวของ วลียี่สิบสี่คำของเราเนี่ย ให้อยู่ได้นานๆนะ ไม่ให้ให้ไม่ให้มัน เอ่อไม่ให้มันหาย มันโดนไฟไหม้ก็ยังอยู่นะ โดนไฟไหม้ก็ยังอยู่ แต่สำหรับ เพื่อนๆท่านไหนที่เป็น Bitcoiner อยู่แล้วเนี่ยเขาจะรู้กันนะ เพราะว่า คนที่เขา เอ่อ รู้เกี่ยวกับพวกเหรียญคริปโตต่างๆนะครับ พวก Bitcoiner อะไรพวกนี้เนี่ยเขาเคยใช้กระเป๋าฮาร์ดแวร์ว่า wallet มาก่อนนะครับ เขาก็จะรู้ในส่วนนี้ดีนะครับ แต่สำหรับ มือใหม่เนาะเพื่อนๆพี่ๆ น้าๆนะครับ ที่กำลังมาใหม่ที่กำลังยังไม่รู้ ว่าจะทำยังไงเนี่ย ก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูในในคลิปวิดีโอหน้าก็แล้วกันนะครับ สำหรับมือใหม่เท่านั้น แต่สำหรับคนที่เอ่อเซียนแล้วนะครับ เป็น Bitcoiner แล้วอันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับ เพราะว่า คนที่เขาเป็น Bitcoiner เขาเก่งอยู่แล้วนะครับอ่า สำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ เราก็มาอัปเดตข้อมูลให้นะ เดี๋ยว การเปลี่ยนนะ การเปลี่ยนชื่อนะครับ การเปลี่ยนชื่อกับการเปลี่ยนเบอร์โทรโทรศัพท์นะ เดี๋ยวเขาจะแจ้ง เขาจะแจ้งผ่านแอปนี้เลยนะครับ อย่าไปทำนอกแพลตฟอร์มนะครับ ถ้าไปทำนอกแพลตฟอร์มนะแสดงว่าคุณนะกำลังถูกมิจฉาชีพนะ หลอกให้ทำอะไรบางอย่างแล้ว นะครับ ห้ามไปทำนอกเด็ดขาด แต่มีเพื่อนๆหลายท่านนั้นกังวลว่าเอ้ยแอด เหรียญมันจะหายหรือเปล่า ถ้าเราทำไม่ถึงครบกำหนดอย่างโน้นอย่างนี้นะครับ เหรียญเราจะถูกยึดหรือเปล่า ไม่นะครับ เนี่ย ให้เรามาดูตรงนี้ จุดสามขีดนะครับ แล้วไปที่ Manage นะ อ่า แล้วมาที่ รายการตรวจสอบนะ อ่า เนี่ย ถ้า เวลามันหยุดเอาไว้แบบนี้ไม่ต้องกลัวนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าเหรียญของเรามันจะหาย เหรียญของเรามันจะถูกยึดนะครับ เพราะว่าระบบนะ ระบบเขาได้บล็อกบัญชีเหล่านี้เอาไว้อยู่ เพราะว่าเขาจะให้เราเนี่ยผ่านการอนุมัติในอนาคต แล้วก็จะทำการโยกย้ายเหรียญของเราเนี่ยไปที่กระเป๋าเครือข่ายหลักให้ นะครับ แต่ถ้าเวลานี้มันเดินแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าเวลาตรงนี้มันเดินเนี่ย ถ้าของใคร เป็นบัญชีที่มีเวลาเดินแบบนี้ เขาจะให้เราเนี่ยไปแก้ไขข้อใดข้อหนึ่ง ต้องรีบไปแก้ไขด่วนเลยก่อนเวลาที่จะหมดนะครับ ถ้าเวลาหมดแล้วปุ๊บ คือเหรียญที่คุณขุดมาได้นะ หายหมดเลยนะครับ เขา เอ่อมันมันจะเป็นการโมฆะนะครับ เป็นการโมฆะหมดเลย เขาจะ เอ่อว่าคุณเนี่ยเป็นบัญชีปลอมเลย บัญชีนี้เนี่ยเป็นบัญชีปลอม ไม่ใช่บัญชีจริง แล้วเขาก็จะ โละทิ้งเลยนะครับ เขาจะโละทิ้งเลย เขาเขาเขาไม่ได้ยึดยึดเหรียญเรานะ แต่เขาจะโละบัญชีนั้นทิ้งเลยนะครับ โละบัญชีนั้นทิ้งเลย อ่า ทีนี้ เหรียญเหรียญที่ถูกขุดมาได้เหล่านั้นนะมันก็จะอยู่ในบล็อกนะครับ มันก็จะอยู่ในบล็อก มันจะอยู่ในบล็อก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 ต่อๆกัน เหมือนเหมือนเหมือนบิตคอยใช่ไหม แต่ตัวนี้มันแตกต่าง มันแตกต่างจากบิตคอยแต่บิตคอยเนี่ย ก็คือขุดเป็นบล็อกเป็นบล็อกเป็นบล็อกเหมือนกัน แต่ถ้า เรา เราเก็บบิตคอยเอาไว้ในกระเป๋าใช่ไหม เราเก็บบิตคอยเอาไว้ในกระเป๋าเนี่ย แต่กระเป๋าเวลากระเป๋าเราหายเนี่ย เราจำกุญแจวลียี่สิบสี่คำไม่ได้ ก็คือหายเลย มันก็อยู่ในบล็อกนั่นแหละนะครับ เหรียญมันก็อยู่ในบล็อกนั่นแหละ แต่ แต่มันไม่ได้ไปไหน แต่เราเอามันออกมาไม่ได้นะครับ เราออกเอามันออกมาไม่ได้ก็คือมันอยู่ในบล็อก เพราะเราลืมนะครับ เราลืมกุญแจวลียี่สิบสี่คำนั้น นะครับ มันไม่ได้ไปหายไหน มันมันไม่ได้หายไปไหนนะครับ มันอยู่ในบล็อกนั่นแหละ แต่เราออกมาไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราไม่มีกุญแจแล้วเราจะไปหากุญแจที่ไหนใช่ไหมล่ะ นี่แหละก็คือสำคัญเลยรักษาด้วยชีวิตเลยนะครับวลียี่สิบสี่คำนี่คือรักษาด้วยชีวิตเลยนะ อย่าให้ใครเด็ดขาดนะครับ อ่า ย้ำย้ำตลอดเลย แล้วก็อย่าไปกดลิงก์มั่วซั่วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็ แฮกเกอร์เขาเนี่ยก็เยอะเหมือนกันนะ อ่า ก็ เขาก็ ทำอาชีพของเขาในอาชีพนี้อยู่แล้วนะครับ เราก็ระมัดระวังตัวกันนะครับ เนาะ อันนี้ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับ อ่า วันนี้เราก็มาอัปเดตข้อมูลให้แล้วนะครับ พบกันใหม่นะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ส่งต่อให้เพื่อนๆนะ เพื่อนๆก็จะได้ เอ่อ รู้ข้อมูลนะครับ ก็จะไม่ได้ตกใจกันนะครับ ไม่ได้ตกใจกันว่าอุ้ยเหรียญจะหายแล้วต้องรีบทำอย่างนู้นอย่างนี้นะครับ ไม่งั้นเนี่ย เราจะหลงกลมิจฉาชีพได้ นะครับ สำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีครับ